สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจีราฟานดัมนะคะ ตอนนี้ทำพันธกิจกับชาวมอร์แกนอยู่ที่หมู่บ้านทับตะวันจังหวัดพังงาค่ะ วันนี้จะขออนุญาตมาแบ่งปันพระคัมภีร์ส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของหัวใจค่ะ อย่างสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสาม จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวัง ซึ่งวันนี้ดิฉันจะแบ่งหัวใจออกเป็นสี่หัวใจนะคะ ในการที่เราจะเดินและติดตามพระเจ้านะคะ หัวใจที่หนึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีก็คืออับราฮัม ซึ่งจะเห็นว่าหัวใจของอับราฮัมนั้น อับราฮัมมีหัวใจที่มีการเชื่อฟัง ในการที่ติดตามกับพระเจ้า ไม่ว่าพระเจ้าจะเรียกไปที่ใด อับราฮัมไม่เคยปฏิเสธแม้แต่ครั้งเดียว แม้หนทางข้างหน้าเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่เรารู้คืออับราฮัมเดินตามพระเจ้าโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งอันนี้ดิฉันเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คนเราทุกคนจะมีหัวใจอย่างอับราฮัม ไม่ว่าพระเจ้าจะตรัส ถ้าเราไม่มีข้อแม้กับพระเจ้า พระสิริและพระคุณของพระเจ้าก็จะอยู่กับเราเสมอนะคะ แล้วหัวใจที่สองนะคะ ดิฉันอยากจะแบ่งปันของ หัวใจแห่งการถ่อมใจ ซึ่งเราจะเห็นการถ่อมใจนี้กับโมเสส พระเจ้าให้ฤทธิเดชและฤทธิอำนาจแก่โมเสสด้วยการทำปาฏิหาริย์มากมาย โดยพระเจ้าบอกให้กระทำสิ่งต่างๆ ชีวิตโมเสส เราจะเห็นว่าชีวิตโมเสสเป็นชีวิตที่ถูกทิ้ง และพระเจ้าก็ใช้เขาในการทำการอัศจรรย์มากมาย พระเจ้าให้สิ่งการอัศจรรย์เกิดในชีวิตของโมเสส ไม่ว่าจะเป็นการ ที่จะให้คนอียิปต์ หนทางที่นำคนอียิปต์ หนทางที่ ได้นำคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์นั้น การอัศจรรย์ในชีวิตโมเสสนั้นเราเห็นตัวอย่างในพระคัมภีร์เยอะแยะมากมาย แต่โมเสสไม่เคยบอกว่า ข้าเก่ง ข้าสามารถนำคนเหล่านั้นออกจากประเทศอียิปต์ได้ แต่ทุกครั้งโมเสสจะบอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำ โมเสสจะพูดตลอดว่าสิ่งที่พระเจ้าให้และสิ่งที่พระเจ้าทำ เพราะฉะนั้นโมเสสไม่เคยยกตัวเองขึ้น แต่โมเสสมีการถ่อมใจที่จะให้พระเจ้านำโมเสสตลอดเวลา และ สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะ แบ่งปันในหัวใจของโมเสสนะคะ พระเจ้าจะมอบอ การถ่อมใจนี้ในแต่ละคนในงานของพระเจ้า ทุกคนที่รับใช้พระเจ้า ถ้าเรามีการถ่อมใจต่อพระเจ้า ถ้ามีการเชื่อฟังการถ่อมใจต่อพระเจ้า ไม่ว่าพันธกิจไหนของพระเจ้าก็จะเกิดผล เพราะเมื่อเรายกพระเจ้าขึ้น สิ่งเหล่านั้นจะเกิดผลในทางที่ดีในทางของพระเจ้าเสมอ และผลเหล่านั้นก็จะเป็นผลที่ ผลที่ดี ไม่ใช่ต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวไปเมื่อขาดน้ำ แต่สิ่งเหล่านั้นผลที่จะเกิดขึ้นกับการเชื่อฟังพระเจ้า และการถ่อมใจยกให้พระเจ้าเป็นหนึ่งนั้น มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตในงานและก็พันธกิจของพระเจ้าเสมอ เพราะพระเจ้าบอกว่า คนเราเมื่อเดินทางกับพระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินตามทางของพระองค์ พระองค์ก็จะอยู่กับเราเสมอ และเช่นกันนะคะ อีกหัวใจหนึ่งที่เรารู้จักเป็นอย่างดีก็คือหัวใจของ ดาวิด เราจะเห็นว่าดาวิดเป็นกษัตริย์ที่มีความหิวกระหายในพระเจ้ามาก หัวใจแห่งการหิวกระหายนี้เป็นสิ่งที่แม้แต่ว่าข้าศึกอยู่ต่อหน้า แต่ด้วยความหิวกระหายของกษัตริย์ดาวิด พระองค์ไม่เคยทำงานด้วยตัวคนเดียวเลย แต่พระองค์แม้มีคนน้อย แต่เราจะเห็นว่าด้วยความที่เขาหาพระเจ้าอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้า ศึกใหญ่ไม่ว่าศึกใหญ่หรือศึกเล็ก ทุกคนก็พ่ายแพ้ให้แก่เดวิด เพราะว่ากษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่เราจะเห็นว่า พระองค์ไม่เคยพึ่งพาพึ่งพาตัวของ ดาวิดแต่ตลอดเวลา การหิวกระหายการอ้อนวอน แม้แต่ ใครจะนึกบ้างว่ากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ออกมาเต้นรำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า คนรอบข้างมองยังไง ดาวิดไม่เคยสน แต่พระองค์จะทรงมองที่พระเจ้าเท่านั้นว่าสิ่งที่ข้าทำข้าทำให้พระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราจะเห็นว่าการหิวกระหายของดาวิดสอนเราได้ดีเลยว่า คนนอกจะมองอย่างไร นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่จะมอง แต่เมื่อเราทำด้วยหัวใจที่มีกับพระเจ้า นั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าเห็นและสิ่งที่พระเจ้ามอง เพราะพระเจ้าบอกว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ เราไม่ได้ทำเพื่อถวายเกียรติแก่มนุษย์ในฝ่ายโลก เราจะเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นกษัตริย์ที่มีหัวใจแห่งการหิวกระหายอ้อนวอนร้องขอพระเจ้าตลอดเวลา และอีกหัวใจหนึ่งที่ ดิฉันจะแนะนำนะคะ ก็คือหัวใจของกษัตริย์ซาโลมอน เราจะเห็นว่ากษัตริย์ซาโลมอนมีความยำเกรงในพระเจ้า หัวใจแห่งการยำเกรงของพระเจ้า ถ้าเรามีหัวใจแห่งการยำเกรงกับพระเจ้า ชีวิตของเรา เราก็จะไม่เดินคนเดียว เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ามีทั้งฤทธิเดชและฤทธิอำนาจในการที่จะนำเราไปสู่ ความสำเร็จในทางของพระเจ้าได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า พระเจ้า ให้สติปัญญาแก่กษัตริย์ซาโลมอน แต่เราจะเห็นว่า เมื่อกษัตริย์ซาโลมอนขอเขาไม่ได้ขอเพื่อตัวเขาเองแต่เขาขอเพื่อมีสติปัญญาเลี้ยงดูคนของพระเจ้า เราจะเห็นว่าในสิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่ซาโลมอนมีความยำเกรงต่อพระเจ้าเพราะซาโลมอนไม่ได้ขอเพื่อมาใช้หรือว่าขอสติปัญญาเพื่อมามีอำนาจแต่กษัตริย์ซาโลมอน กษัตริย์ซาโลมอนขอเพื่อที่จะให้มีสติปัญญาในการดูแลคนของพระเจ้า แล้วก็อย่างเราล่ะ เรามีสติปัญญาเราขอมาเพื่อที่เราจะใช้เพื่อที่จะให้คนยำเกรงเราไหม เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อที่จะได้มีมากกว่าคนอื่นไหม ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกเราว่าและพระเจ้าประทานให้เราเสมอเมื่อเราขอสิ่งเหล่านั้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าดิฉันก็นำเสนอก็สามอ่าสี่หัวใจนะคะในการที่จะดำเนินตามอ่าชีวิต ในทางพระคริสต์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นว่าอับราฮัมหัวใจแห่งการเชื่อฟังอ่าแล้วก็ โมเสส หัวใจแห่งการถ่อมใจ และก็หัวใจของกษัตริย์ดาวิดในการหิวกระหายในพระองค์และก็หัวใจที่สี่นะคะหัวใจแห่งการยำเกรงคือกษัตริย์ซาโลมอนค่ะก็ถ้าทุกคนมีหัวใจในการติดตามพระเจ้าเช่นนี้ ดิฉันเชื่อว่างานและพันธกิจของพระเจ้าจะเกิดผลเสมอค่ะขอบคุณค่ะ